สวัสดีค่ะ พี่ขวัญ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันใน Game Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับพี่พีตุ๊เต้ตุ๊เต้ค่ะ วู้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 โอ๊ย พี่พีเป็นใบ้อะทุกคน ไม่ตอบอะไรเราเลยอะ <laughs> ทำไมเมื่อกี้ไม่ตอบอ่ะโห
เขาเรียกว่าทำนิ่งทำนิ่ง
โคตรแย่ทำเป็นแบบว่าเมินเราอะโอเคค่ะ
<laughs>
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Build Battle กันอีกแล้วจ้า
บิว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 ลักกี้บิว
Build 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 เดี๋ยว Lucky Build นั่นมันโปรเจกต์เขา
หายไปไหนแล้วล่ะ
Lucky Build อะไร ไม่ได้เล่นแล้ว
เฮ้ยเอาไปทำแทนดีกว่า
ไม่ให้ทำ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะคะทุกคนไปกดที่ตูดเนียนๆ
จะบอกว่าตอนนี้นะครับอากาศเมืองไทยนี่ฝุ่นเยอะมากน้องๆหา
ปิ้ว
ผ้าปิดปากกันด้วยนะฮะ 2.5 อะไรของเขานะ แต่บอกเลยว่าพี่แก้ปัญหาโดยการไม่ออกจากบ้าน
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เราจะกินอะไรมาจากบ้านเราจะกินอะไร
ให้คนเขามาส่งแทนนะให้คนอื่นเขารับฝุ่นแทนนะครับ
โคตรแย่
เราไม่ต้องรับฝุ่นนะ
โคตรแย่ นี่สร้างอะไรวะเนี่ย King
เฮ้ย teddy bear
Teddy Bear เฮ้ยอยากสร้าง teddy bear อ่ะเฮ้ยทำไมคนหัวข้างล่างอ่ะ ข้างล่างคืออะไร moon พระจันทร์เหรอ
ใช่ใช่ โห
Moon
ได้ทราบพระเจ้า น่ะ
unto the morning light
โห <coughs> ไอ
เธอจะสร้างยังไงอ่ะ moon อ่ะ
คือพี่เป็นภูมิแพ้ด้วยนะเจออย่างนี้โอ้ช็อก
moon ขี้กันเลยทีเดียว
เธอละมุนขี้
เราสร้างไงดีอ่ะ
เธอมุนขี้
เธอ moon ขี้
เราจะทำแบบนี้แล้วกันนะครับเด็กๆ
unto the morning light
<coughs> โอ้ยถ้าได้เสียงไอพี่ขออภัยด้วยนะครับคือแบบไม่ไหวจริงนะ
มันคือต้องเป็นพระจันทร์ถูกปะ
ใช่เธอจะให้สร้างเป็นอะไรล่ะพระอาทิตย์หรือไงเฮ้
เออ ก็กำลังคิดอยู่พระจันทร์มันสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
<laughs> เดี๋ยวโกหกเขาโดนตีอ่ะ โอ้โห
<laughs>
มันยากจังเลยอะพระจันทร์เนี่ย จะทำยังไงดีให้มันดูเป็นพระจันทร์ค่ะทุกคน
นั่นน่ะสิ
ยากอ่ะ โอเค พี่มีความคิดที่ดีละ เราจะทำแบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วเราก็
เราจะลองดูเราจะพยายามทำให้มันเป็นพระจันทร์ให้ได้นะฮะทุกคน
ทำสีนี่
ซึ่งไม่เป็นอะไรที่
<laughs> นั่นสินะคะ
โคตรจะยากนะครับ
ถั่วต้มนะคะ มันยากมากๆๆๆๆถึงมากที่สุดค่ะ
ยากอ่ะ
ทำพระจันทร์อยู่ตรงกลาง
โอ้โหทำไงดีวะเนี่ยอุ้ย <laughs> สวยแล้ว
พระจันทร์
เราไม่ควรเหยียบมาตรงนี้นะ
ทำไมอ่ะ
มันอยู่มุมไป
คนมันจะไม่เห็นใช่ป่ะ
มั้ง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 
ใช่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 
ไม่คุยหรอกไม่คุยหรอกเสียเวลาไม่คุยด้วยหรอก
อ้าวจบแล้วไม่คุยกับคนสวยอ่ะจบแล้ว
ไหนสวย มีใครสวยด้วยเหรอ
คนสวยเขาสวยสุดแล้วในสามโลกอ่ะเธอ
อาการกำเริบ
โลกนี้โลกหน้าโลกอนาคตเนี่ยเขาเหมาหมดแล้ว
โลกผีปีศาจวิญญาณ
เอออีกโลกหนึ่งโลกผีปีศาจวิญญาณเขาจะสวยที่สุด
ไม่จะสวยสวยแค่สองสามโลกนี้แหละโลกผีปีศาจวิญญาณ
เดี๋ยว <laughs>
โลกมนุษย์นี่ตัดทิ้งไปเลย
สวยทุกโลกเลย
โลกอะไรเบาหวาน
โลกมนุษย์ก็สวย
มะเร็ง
ไม่มีเบาหวานมะเร็งอ่ะ
โรคอ้วน
<laughs> ไม่มีเหอะ
<laughs>
โอ้ยแล้วมันได้โจทย์ยากจังเลยเนี่ยใครมันช่างเลือกเนี่ย
นั่นเด็
เฮ้ยมันจะเหมือนไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยหัวร้อนหัวร้อน
โอเคค่อยๆทำขึ้นมาแล้วกัน ค่อยๆทำขึ้นมาเพราะว่าพี่ขวัญไม่แน่ใจว่ามันจะวงกลมแล้วเหมือนหรือเปล่าอ่ะ มันก็น่าจะพอได้อะมั้ง
ของพี่พีนี่
อีกสักชั้น
เหมือนปะวะ
ไม่เหมือนโดนตัดคะแนนนะคะ บอกเลยหักยับหักยับ
อย่างยากอ่ะอย่างยากอ่ะทุกคน
หักยับนะครับทุกคน
เราสร้างไปสร้างมามันจะเหมือนกล้วยแล้วเถอะ
โอเคก่อนที่เราจะ ใส่ข้างในนะคะเราก็ต้องใส่นี่ความดำให้กับพระจันทร์ก่อน
จันเซียว
สรุปมันสีอะไรพระจันทร์
สีชมพู
ชมพูก็แย่แล้ว
<laughs>
เธออย่ามาโกหกเขาเลย อย่ามาโกหกเขาให้ยากเลยพระจันทร์บ้านเธอดิสีชมพูอ่ะ
เอาพระจันทร์บ้านเราเป็นสีชมพู
ใช่อ่ะมั่ว
<laughs>
มั่ว บ้านเธอที่ไหนวะพระจันทร์สีชมพูอ่ะ
พระจันทร์สีชมพู
มันจะเหมือนไหมทุกคน <laughs> ไม่เหมือนเลย
อะฮิ ฮิฮิ
ไม่เหมือนเลยอ่ะทำไมเนี่ยทำไมได้โจทย์ยากจังเลยอ่ะคะไม่เข้าใจ
เอาตรงนี้ละกัน
อ่ะ ใครแม่งโหวตวะ โหวตหมีไม่ตอนแรกก็จบแล้ว
หมีอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ <laughs> หมีอาจจะทำแบบไม่สวย
เฮ้ยหมีง่ายนะหมีมันแบบ
จริงป่ะ
มันเป็นแบบอะไรที่ง่ายอ่ะอันเนี้ยพระจันทร์คือแบบ มันยากอะทุกคนการที่จะสร้างพระจันทร์ให้มันสวยได้อะมันยากเนี่ยมันเหลือเวลาแค่1 นาทีนะฮัลโหล
เราจะได้แล้ว
เราจะเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมเธอเร็วจังเลยอ่ะ
มาก
ทำไมเธอเป็นคนเร็วอ่ะ
ๆเฮ้ยเบี้ยว
และโยและโยและโย วิ45 วิคือตอนเนี้ยบอกเลยว่าไม่ทันละ
เออต้องอย่างนี้
ไม่ทันแล้วมันดูเหมือนพระจันทร์ไหมเนี่ย
พระจันทร์เราเบี้ยวเบี้ยวตอนนี้
<laughs> โอ้ย30 วิชิปแล้วไม่ทันแน่เลยทุกคน
เออได้อยู่มั้งนะ
Unto the morning light ว้าย ผิดสี เออ18 วิ18 วิ
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้โห
ฮิชิวะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ
พอชามพอชามพอชามพอ๊ชาม
ดตึ๊ดตึ๊ด
9 AM โอเค โอเค ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่า <laughs> ตลกอ่ะ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เลย แต่ก็น่าจะได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ของเราได้อยู่ได้อยู่แต่มั้ง
ได้เหรอ โอเคได้เหรอ
ได้อยู่แต่ก็อุบาทอยู่ใช้ได้อยู่
เอ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย
นี่ดวงจันทร์เหรอปักธงไว้ด้วย
<laughs> ดวงจันทร์เหรอปักธงได้ด้วยเหรอ
ดวงจันทร์เล็กไปเปล่าอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ปุ๊บ
เขาไปดวงจันทร์เหรอ เอ้าลืมโหมดอ่ะ
นี่โอเค
คืออะไรอ่ะ
พระจันทร์ยิ้มไงไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็นพระจันทร์แบบนี้
มีพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็มีดาวสองนะเขาเรียกพระจันทร์ยิ้ม
เอาเหรอ
นี่แหละคุกกี้
อันนี้เหมือนคุกกี้เอาพูไป
คุกกี้
ว้าว
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
what
ปืนยิงแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวคืออะไร
what มือปืนพระจันทร์เสี้ยวเหรอ
ไม่โอเค
โอ้
เออ นี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
นี่ได้อยู่
ตรงนั้นมันดาวใช่ไหมต้องมองข้างบนเพราะว่าต้องมองข้างบน
แต่ไอ้พื้นคืออะไรตรงพื้นคืออะไร
ดาวไง อันนี้เขาให้กูด
มันดาวมันคนละแนวอ่ะเข้าใจไหมคือมันวางแนวขัดแย้งกันอ่ะ
อันนี้เหมือนว่าเป็นดวงจันทร์อยู่บนดวงจันทร์มีไอ้นี่ด้วยมียานให้โอเคแล้วกัน
อ๋ออยู่ข้างบน โอ้โห
<laughs> อันนี้ง่ายไปค่ะทำง่ายไปให้พูฟ
มองไม่ทัน อันนี้คืออะไร งง ไอ้เขียวเขียวคืออะไร
โลกแล้วก็ดวงจันทร์
What the fuck
โลกสีเขียวคือโลก <laughs>
ได้อยู่ก็ได้อยู่เฮ้ยนี่ปักธง USA นะ
อันเนี้ย ปักธงอีกแล้วอ่ะ
พอดูว่าดูมีกิมมิกแต่มันดูง่ายไปให้โอเคพอ
เออให้โอเคพอเอะ
วัด
พระจันทร์ไงมูนอ่ะ ในชีวิตจริงดิ
นาดิ นาดิ
ใช่ในชีวิตจริงอ่ะเธอไม่เคยเห็นพระจันทร์อย่างนี้เหรอเอา
ฮู ฮู
ภูมิซะงั้น
ฮูเฮ้ยนี่ได้อยู่
อะไรวะแล้วบอกฉันจะทำสวยอ่ะ
ให้กูดให้กูด เขาทำเหมือนเราเลย
ทำไมเธอไม่โหวตให้เราล่ะครับ
นี่อะไรอ่ะ
นี่พระจันทร์เหรอเนี่ย
คืออะไรวะ ไอ้ยึกยึกคืออะไร
พู
วู พระจันทร์ทอง
อันนี้ทำแบบโอเคเลยมัน
แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือน
ไม่ได้สีทองอ่ะ
มันแปลกๆอ่ะให้โอเคไปกัน
พู <laughs> โอ้
เออ อันนี้ชนะอ๋อเหมือนอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหม
ยได้ที่แป ด ใช่อยู่บนดวงจันทร์
แล้วทำไมฉันได้ที่ 10ทำไมฉันได้ที่10เลยวะมันจะสวยบ้าเบอร์รู้จักพระจันทร์ยิ้มเหรอฮะ
โอเคได้ที่เท่าไหร่ ตามนั้นล่ะครับ ตามนั้นล่ะครับของผมก็จะสวยครับแต่ไม่มีคนโหวตนะคร
จับแล้วแบบคือสวยกว่าของเคนเนี่ยเห็นได้ชัดอ่ะกูที่
บ ใช่เหรอ
10อะไรอ่ะฝรั่งโกงแล้ว
ไม่ของเธอไม่ได้สวยกว่าของฉันเลย
ฝรั่งโกงแล้วนะ
มีอะไรบ้างสมายมีเดรสมีไดโนเสาร์
สบายอะไรสลามเว้ย
อ๋อเหรอเออว่ะอ่านสมัยเฉย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อยากสร้างไดโนเสาร์ไม่มีคนโหวตกับเราอะ
ไม่เอาสลามอ่ะทำบ่อยเดี๋ยวเว้ย
ถ้าทางจะได้สลามแล้วล่ะ มันเคยทำไปแล้วว่า
เฮ้ยทำอะไรดีสลามแบบไหนดีอ่ะ
สลามมีสี่ขาเธอ
หลอกถ้าหลอกเราอ่ะ สลามสี่ขา
สลามมีสี่ขาเธอ
ถ้าหลอกเราอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะทำสมุนลูกสลามดีกว่า
จะทำแบบสลามแบบยืดยืดละกัน
สมุนลูกสลามเติร์ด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 ดิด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 ดิว แบ็คพิง
ตึ๊ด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 
โอเคแล้วเราก็จะใช้สีดำนะคะมาทำเป็นตาของสลามนั่นเองเนาะ
สลามหยุบหยับสลามหยุบหยับ
โอเค
สลามหยุบหยับสลามสีส้มอะ
แล้วก็เอาปากสีแดงแล้วกันนะคะ
สลาม
ปากสี
ประมาณนี้
แดงเนาะโอเค
ใหญ่ไปวะ
ปิ้ว
ใหญ่ไปประมาณนี้
มันเหมือนสลามไหมล่ะฮัลโหล
ปุ๊บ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 
พี่ขวัญว่าใช้แบบนี้ไม่ได้ค่ะต้องใช้บล็อกไปเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเคสีชมพูแล้วก็บล็อก
ปุ๊บปุ๊บ
ดำนะคะขนแกะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็สลามก็สลาม
ทำไมเขาปุ๊บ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 น่ารักจังเลยอ่ะ
ก็สลามแบบไหนดีนะทุกคน
เสร็จแล้วสลามนะคะ สลามหนึ่งตัวเสร็จเรียบร้อย
<coughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ละกัน
<laughs> พักพวกสลามหลายสี
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดียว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 
เอยชะ
นี่สวยกว่านี้มีอีกไหมไม่มีแล้วพี่ขวัญเนี่ยทำสวยสุดแล้ว
สลามสลามไหลขึ้นบนสลามไหลขึ้น
ไม่ตอบเลยนะไม่ตอบเลยนะ
<laughs> ตอบอะไรทำไมเราต้องตอบเธอด้วย
<laughs> ก็เขาทำสวยสุดแต่เธอไม่ตอบเขาอ่ะ
<coughs> ทำไมต้องตอบอ่ะ
เอาต้องก็ตอบเขาดิว่าเขาทำสวย
เออ
อะไรงี้
ไร้สาระ
โอเคตัวนี้เป็นสลามสีแดง
ไปคุยกับขี้หมายังสนุกกว่าเลย
เดี๋ยว เธอชอบคุยกับขี้หมาเหรอเพิ่งรู้วะเนี่ย
<laughs> ไม่แค่ไปคุยกับขี้หมาสนุกกว่าคุยกับเธอเลยอะไรเงี้ย
เธอ hardcore จังวะคุยกับขี้หมาได้เลยอะต้องว่างขนาดไหนไปนั่งคุยกับขี้หมา <laughs> เฮ้ยว่างมากอะ
อันนี้ทำแบบสลามแบบเบะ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 
อะไรแบะแบะ
สลามแบบเบะเบะ
แบะแบะคืออะไรคะ
ไม่บอกไม่ยุ่งดิ
เอาอยากรู้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
จบแล้วไม่ให้รู้ด้วยจบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ต่อไปเป็นสี ส้มแล้วกันโอเคสลามสีส้มมุมิน่ารักใสๆแบ๊ว
สลามสลาม แล้วก็ทำเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ฟิง
ๆอะไรอะไรครับอะไรครับก๊อปปี้เขาปะเนี่ยฮะ
กอบอะไรจะรู้ได้ไงว่าเธอทำอะไรโหล
เธอแอบมองได้ข้างๆอ่ะ
ฉันยังไม่เห็นเธอเลยโอ้โหโอ้ย
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า
ขี้โกงเองแล้วบอกคนอื่นโกงเถอะ
ใช่หรือเปล่า อะไรเขาไม่ได้ดูใครเลย
ใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่เขายังไม่ดูใครเลยใครจะไปโกงเหรอบ้าเหรอ
จะโกงก็ได้ เธอไง ถามมาได้
บ้าเขาไม่เคยโกง
<coughs> บ่อยนะบ่อยนะชอบเปิด Google แล้วทำตามอ่ะ
บ่อยอะไรบ่อยอะไรบ่อยอะไร
ชอบเปิด Google แล้วทำตาม
บ้าไม่บ่อย no ไม่มีใครเคยเปิด Google อู้ไม่มี
บ่อยจัดอะ
ไม่เคยเปิดไม่เคยเปิดอ่ะนะพี่พีอย่ามั่วดิ
บ่อยจัดอะบ่อยจัดอะ
พี่พีใส่ร้ายพี่ขวัญอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
เอ้ยบ่อยจัดอะบ่อยจัดอะ
เชงจุงเยย เชงจุงเยยเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนทันไหมเนี่ยสลามของเราโอเคน่าจะแค่4ตัวนี้ก็พอละ
เอ้ย
กองทัพสลามหลายสี
เราก็เอ้ยเราก็หลายสีอุ้ยวางผิด
ไม่รู้มองก่อน แน่เธอก๊อปปี้เขาอ่ะ
ก็บ้าก็บออะไรเช่นทำของเขาเว้ย
เขาพูดตั้งนานแล้วว่าเขาทำหลายสีอ่ะ
ก็เขาทำหลายสีเสร็จแล้วเนี่ยเขาเสร็จแล้วเข้าใจไหม
โอเค อย่าโอเคก๊อปเขา
กอบเกิบอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ย
น้องน้องไปย้อนดูค่ะว่าใครพูดก่อนสลามหลายสีอ่ะ
พูดก็พูดไปแต่ฉันทำแล้วเข้าใจไหมฉันทำเสร็จไป่แล้วแต่ฉันไม่ได้พูด
ไม โอ้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เออ
ใช่หรือเปล่า แน่ใจนะ
แน่
อ่ะอ่ะอ่ะใช่เออ
เฮ้ยไม่คุยแล้วเลิกคุย
โอเค ชายามน้อยน่ารัก
กับพี่ขวัญนะครับทุกคน
ทำไมต้องเลิกคุยกับพี่ขวัญนะต้องคุยกับพี่ขวัญดิเสร็จแล้วสลามของเราน่ารักมากค่ะทุกคน
เอ้ยเราทำอีกขวดหนึ่งไม่เสร็จ เฮ้ย
โอ้
โอ้สลามแบบเหมือนอุนจิ
อันนี้ก็ <laughs> เหมือนลูกไอ้นั่นอะลูกไอ้สักอย่างหนึ่งอะให้โอเคไป
<laughs> โอเค ขี้อันนี้ขี้ชัด
ขี้ระเบิดใช่ไหม
เอ้ยอันนี้เขาทำสลามตัวใหญ่
มีแบบที่จุดชนวนด้วย
<laughs> คล้ายๆเหมือนของเราที่เราเคยทำเลยด้วยว่ะเหมือนเป๊ะเลยเหมือนที่เราทำแบบนี้เป๊ะเลยเราทำแบบนี้เป๊ะเลย
เออมันยังทำไม่เสร็จอะให้พู <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับอันนี้สลามแบบ
นี่สลามตัวแบบ ให้ภู
ตัวแบะตัวแบะให้โอเคตัวแบะตัวแบะ
อ๋อเขาน่าอ๋อนี่เขาเราน่าจะให้โอเคว่าเขาทำดีมาเมื่อกี้
จบแล้วเธอจบแล้วเธอไม่ดูละเอียดไง
อันนี้ก็ได้อยู่เนี่ยให้โอเคเนี่ยก็สวยอยู่มีไฟด้วย
<laughs>
อุ้ย
KN-crazy
อุ้ยสลามเบลให้กูดค่ะ
เป็นไงล่ะคะ สลามน่ารักหลายส
สามรัชเชอร์เอ้ยไม่ใช่ Game อะไรนะสลามอะไรวะ
ี <laughs> อุ้ยอันนี้น่ารัก
สลามท้องแหว่งหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยเขาทำผิดไปนิดนึงอ่ะถ้าเขาทำบล็อกข้างล่างจะสวยกว่านี้ให้โอเคพอ
โอเค เฮ้ยเนี่ย
<laughs> โอ้ยอันนี้สลามแหละ
ก็สลามที่เด็กเล่นอ่ะใจไหมเป็นก้อนเบ็ดเบ็ดเบ็ด
อ๋อ
อันนั้นคือขวดสลาม
ไม่งั้นไม่รู้เลยเนี่ยไม่บอกนะอู้ อันนี้ก็สวย
สลามหล่นฮะ
แต่สลามมันโดนไฟไหม้เหรอคะ
สลามหล่นลาวาเลย
กระโดดเล่นลาวาเหรอ
โอเคแล้วกัน
กระโดดลาวา กระโดดลาวาเล่น
นี่อะไรอ่ะอันนี้ไม่มีหน้าตานี่แปลกๆอันนี้เฉยๆนะครับให้ภู
ไม่มีหน้าตาให้พูบ พูบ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 โอ้พูบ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 
นี้ เอ๊ะ ยังไม่เสร็จดิ ใช่ไหม
ใช่ยังเอ้ยเออยังไม่เสร็จงั้นให้
ให้โอเคพอ
แต่เขาทำสวยอยู่ให้โอเค
อุ้ย
<gasps>
ว้าว เฮ้ย
เย้ ชนะทุกคน <laughs> ด้วยคะแนนเท่าไหร่อ่ะ71
เฮ้ย โอ้โหได้ที่9
โอเคได้ที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหวันนี้ชนะขาดลอยอ่ะทุกคน GG easy ไปดิ <laughs> ตอนแรกเราคิดว่าโอเคทำเหมือนเขานะ
โอ้โห เฮ้ยแต่อันนี้เฮทำสวยจริง
<laughs> ตอนแรกเราคิดอยู่โอเคมันจะทำเหมือนเราปะวะหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดอยู่ถ้าทำเหมือนกันนี่คือแบบฮาแน่นอนอ่ะ
<laughs> โอ้จบแล้วจบแล้วเฮ้ยยอมให้เขาหน่อยยอมให้เขาหน่อย
<laughs>
เฮ้ยตัวอะไรอะหมา
หมาน้อย
พี่ขวัญนี่ว่า
ไม่ใช่ซะหน่อย <laughs> โอเคค่ะวันนี้นะคะพี่ขวัญก็ชนะพี่พีค่ะวู้ฮู
โอเคฮะ จ้า
้
ก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
<laughs>
แบบตาเดียวอะ Game เดียวพอ
เหรอเหรอเหรอ
แม่คลิปเดียวคลิปเดียวให้คลิปเดียวนะโอเควันนี้ก็
Game เดียวเหรอ <laughs> ได้ได้ได้
ชอบกันแล้วก็แชร์กด subscribe ให้พี่ๆกับพี่ขวัญละกันนะครับลากันไปก่อนนะครับผม
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย